ปลูกกะหล่ำดอกจ้า ปลูกกะหล่ำดอกกินเองนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกคะน้าแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาปลูกกะหล่ำดอกแล้วนะคะ น้องโตแล้วค่ะ